สวัสดีค่ะ วันนี้จิพามาเปิดคลิปด้วยการเก็บบักพริก หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปประมาณครึ่งปีในช่องยูทูบ วันนี้จิพาไปเก็บบักพริก บักพริกจากสวนปลูกเอง ขายเอง ราคาช่วงนี้ก็ถือว่าราคาดี ดีแฮง 70 หรือเปล่า มื้อนี้ส่งขาย 70 พ่อบอกว่ามีออเดอร์มาเก็บให้เพิ่นแหน่ว่าซั่น เพิ่นอยากได้บักพริกหน่วยแดงๆ เฮิมๆ ก็รับบทมาเก็บบักพริก ไปเบิ่งสวนกันเลยว่าปลูกหลายส่ำใด ขนาดปลูกนำกันสองเฒ่าเด้เนี่ย พ่อกับแม่ ปลูกไว้ลูกก็หนีไปเฮ็ดงาน ไปบ่รอดก็กลับบ้านคือเก่า <laughs> เขาบอกว่าไปเฮ็ดงานในเมืองบ่ใส่ทองบ่มีรถขับบ่ ก็บอกไว้ ก็เลยบอกเลยว่า ลองไปเบิ่ง <laughs> ว่าเป็นจั่งใด ก็สิได้เงินเขา อดหลับอดนอน ถึงเขาด่าก็ด่าเขากลับก็บ่ได้ ได้แค่ด่าในใจ นี่ล่ะบักพริก ก็สิขี้ร้ายแน่ เพราะว่าเป็นโรค โรคลง แต่ก็หน่วยตึงอ้วน มื้อนี้ได้รับออเดอร์ประมาณ 4-5 โล เพิ่นบอกว่าอยากได้หน่วยแดงๆ จะไปเฮ็ดน้ำจิ้มเพิ่นว่า พริกเผ็ด เผ็ดทุกเม็ด พ่อว่า <laughs> ได้หน่วยแดงๆ เขียวๆ เฮ็ดน้ำจิ้ม เพิ่นซื้อเทื่อหนึ่ง เทื่อสองเพิ่นก็กลับมาซื้ออีก เพิ่นว่ามันเผ็ด หน่วยมันเป็นโรค แต่เสียดายคัก พอสิได้ขายก็เป็นโรค ดูแลอยู่ตั้งดน นี่แดงก้ามปู เอาไปเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ด แซ่บ เผ็ด แต่ว่ามันบ่ค่อยแดง มันหนาวก็บ่จัก บักพริกที่ปลูกนี่เป็นบักพริกอัมพวา ปลูกตั้งแต่ 3-4 เดือนที่แล้ว ปลูกตากแดด กล้าเบี้ยน้อยมันมาปลูก ตาย ตายแล้วก็ปลูกใหม่ กว่าสิใหญ่ได้ปานนี้ เอามาปลูกใส่ตั้งหลายต้น เพาะแล้วเพาะอีก หน่วยแดงๆ ส้มๆ เก็บคะกันไป พริกแดงนำก็บ่ทัน ราคาก็แฮ่งดี เบิ่งพุ้น เป็นโรค เหี่ยวถิ่มซื่อๆ แต่เสียดายค่ะ เป็นโรค นี่ก็เป็นโรค พอสิได้ขายก็เป็นโรค <coughs> ฉีดยาหยังก็บ่หาย ยาก็แพง ปุ๋ยก็แพง หน่วยนี้ก็เน่า ใบกูดใบงอลงเบิดแล้ว <coughs> เป็นโรค โรคเชื้อรา โรคมานำแมลง แมลงปีกขาว โรคที่มากับฝนกับอากาศ นี่หน่วยเหี่ยวเน่าลงเบิดแล้ว เสียดาย <coughs> คันมันได้กัดกินก็สิกินยอดลง ยอดก็สิห้วนๆ สั้นๆ ถ้าได้เป็นโรค ถ้าเป็นต้นหนึ่งแล้ว เป็นทั้งสวน ลามเร็วมาก